40 ชุมชนนะครับ ทราบว่า ท่านประธานและท่านกรรมการชุมชน ใหม่แฝงก็ประมาณ 50,000 นะครับมีนักเรียนนักศึกษามีสถานศึกษาระดับ เมืองร้อยเอ็ดรายได้ก็ประมาณ500 กว่าล้าน คงไม่ถามท่านครับเพราะพื้นที่เศรษฐกิจ ครับ โรงเรียนในสังกัด8โรงครับ ศูนย์เด็ก2ศูนย์นะครับศูนย์เด็ก2ศูนย์ ในพื้นที่ก็มีโรงเรียนนอกสังกัดอีกเยอะครับ ระดับอาชีวศึกษาก็อีก
วันนี้นะคะโดยเฉพาะ เจ้าของสถานที่ บริการสถานศึกษานะคะเทศบาลเมืองหัวหินนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ
เอาหมดกัน